จูบหนูนะ อย่างนี้เลยอะ
หวา
กูต้องทำตามไหมเนี่ย
อะไรยังไตรชลอยจุกตึก
เดี๋ยว
ไอ้ศรเพชร
พระเจ้าค่ะ
มึงได้จูบไหวเนี่ย มึงได้จูบพระหลานหลวงหรือเปล่า
ไม่ได้จูบพระเจ้าค่ะ
จูบหรือเปล่า
ไม่ได้จูบพระเจ้าค่ะ
จูบหรือเปล่า
ไม่พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงไม่จูบวะ
ใช่ ทำไม ไม่จูบหญิงอะ
แล้วเขาทำอะไรหญิงอีก บอกพระเจ้าอาคนนี้มา เฮ้ย
เขา
กูขออะไรอย่างได้ไหม
ครับ
ขอยาลดตอแหลให้หลานกูกินหน่อยได้ไหม เอาเขาทำอะไรเจ้าอีกเต็มที่
หญิงปวดหัวใจ เขาเด้า เด้า เด้าจังไหนกับบาลนเด้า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 จังไหนกับบาลนเด้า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 
ไอ้ศรเพชร
พระเจ้าค่ะ
กูต้องทำไหมวะ
หญิงช้ำใจมาก
และแล้วก็ถึงคิวสุพรรณ
ในเมื่อมีหนึ่งมีสองแล้วมันก็ต้องมีสามพระเจ้าค่ะ
อะไรนะเขาทำอะไรเจ้านะ กูรวนไปหมดแล้วเนี่ยกูเมาเอวนางโกงที่นี่เหลือเกิน
ผมฉันก็ไม่เคยเจอด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้โหเอาเต็มที่
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
คุณศรเพชรเขา
พระเจ้าค่ะ
เขาทำอะไร
เด้า เด้าเด้า เด้าเด้าจังไหนกับบาลนเด้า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 จังไหนกับบาลนเด้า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 โอ้
ศรเพชร
พระดาเพคะ
เตรียมดูสุพรรณให้ดีนะพี่น้อง
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ศรเพชร
พระเจ้าค่ะ
มึงได้ทำมึงได้เด้าไหม
ไม่ได้เดา
เด้า เด้า เด้าจังไรก็บอกเด้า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 มึงได้ทำหรือไม่
ไม่ได้เดาพระเจ้าค่ะ
กูหมดภาพพจน์แล้วเกลียดภาพพจน์ตัวเองมาตั้งนาน
เมื่อกี้ยังไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ถูกต้องด้วย
เขาทำหนูร้ายแรงกว่านั้นเพคะ
เอ้ามึงได้ทำหรือเปล่า
ไม่ได้เดาพระเจ้าค่ะ
ไม่ทำท่าด้วยเขาทำกันหมดแล้ว
เออ
นับจังหวะให้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ทำเหมือนเขา
สู้ๆแต่ร้องไงก็ยังร้องไม่ถูกเลย
เดี๋ยวผมร้องให้ เกล้ากระหม่อมนั้นไม่ได้เด้าจังไดกับบอลลูดเด้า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 จังไดกับบอลลูดเด้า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 จังไดกับบอลลูด
เฮ้ย
อย่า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  อย่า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 
แม่บอกเดาไม่เป็น
โอ้สุดยอดเลยลูกเนี่ย ว้าว
ถึงว่าเป็นพระเอกชอบสดนี่เอง
พระองค์สมพอเลยผมฉันไม่เคยมีใครเลย
เราเล่นเราเล่น เราเล่น
แซวกันแต่อย่างนี้เลยพระเจ้าค่ะ
อะไร โทรตามกลุ่มแตรหมมือวิ่งเต้า เสียดายเทน
พระหลวง ฟังคำพระเจ้าอาให้ดี